เหล่านั้น มันสำคัญมากแล้วก็มีประโยชน์มากเนี่ยมันก็จะทำให้องค์ความรู้เหล่านี้ไปปรับปรุงหรือไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับอนาคตของคนไทยอีกไม่น้อยกว่า 50 ปีในอนาคตนี้เป็นตัวอย่างนะครับรวมถึงในอนาคตที่ผมกำลังพูดในประเด็นที่2คือการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงระบบการขนส่งทางรถไฟของประเทศไทยเราปัจจุบันเราพยายามจะทำแต่ว่าท่านอาจจะทราบบ้างไม่ทราบบ้างนะครับว่าเราพยายามจะปรับปรุงระบบรถไฟเดิมที่มีอยู่ของเราเนี่ยให้มันดีขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือจากวิศวกรแขนงต่างๆรวมถึงการที่เราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับระบบรถไฟความเร็วสูงในอนาคตสำหรับประเทศไทย ยิ่งระบบ High Speed Train เนี่ย งาน research ต่างๆเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะมา concrete project ที่มันจะต้องใช้เงินทุนมหาศาลในอนาคตเนี่ย จำเป็นต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง นะครับ อย่างที่ผมเรียนในช่วงแรกเรื่องโมเดลเรื่องแบบจำลองเนี่ยการ predict ปริมาณ ridership มันสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่ใหญ่ๆขนาดนี้ ในเบื้องต้นผมคุยในลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะครับเข้าใจว่า ใน session ต่อไปผมอยากจะให้มีการ คุยในลักษณะคำถามเพราะจริงๆถ้าผมเตรียม วิดีโอหรือตัว presentation เนี่ยมันต้องใช้เวลา หลายชั่วโมงทีเดียวกว่าจะสื่อสารกับท่านให้เข้าใจได้นะครับว่าในขั้นตอนรายละเอียดต่างๆในแต่ละแง่มุมเนี่ยมันเราทำงานกันยังไงแล้วก็ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีในแง่มุมต่างๆในประเด็นไหนบ้างนะครับในเบื้องต้นผมขอเรียนอาจารย์เกษมเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับขอบพระคุณ ดร.พิเชษฐ์นะครับที่ช่วยมาให้รายละเอียดให้เราเห็นภาพนะครับว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยการวางแผนโดยเฉพาะเรื่องของระบบรางนะครับระบบรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจริงๆแล้วเนี่ยมันล้วนแต่จะต้องอาศัย องค์ความรู้ที่มาจากงานวิจัยนะครับเราจะไม่สามารถที่จะวางแผนได้อย่างถูกต้องถ้าเราไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องตรงนี้ก็ล้วนได้แต่จากการวิจัยและพัฒนานั่นเองนะฮะลองมาฟังอีกมุมมองหนึ่งบ้างนะครับเมื่อสักครู่เราได้ฟังในเชิงของนโยบายและแผนจากท่านดร.มาลีได้ฟังในประเด็นเรื่องของระบบรถไฟฟ้าจากท่านดร.พิเชษฐ์นะครับลองมาดูอีกหนึ่งรูปแบบของการเดินทางที่มีความสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนนั่นก็คือการขนส่งทางถนนหรือว่าระบบทางหลวงนั่นเองนะครับ ขอเรียนเชิญดร.กิตินะครับลอง เรามาฟังกันดูนะครับว่าในมุมมองของด้านของไฮเวย์บ้างนะครับในบทบาทของการวิจัยและพัฒนาตรงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ส่วนตัวผมก็มาจากสำนักวางแผนหรือแผนงานนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็คือจะดูแลเรื่องของงานวางแผนโครงสร้างถนนทั้งประเทศนะครับ ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าภาพลักษณ์ของกรมทางหลวงเนี่ยถ้าดูจากคนภายนอกเนี่ยเราก็เหมือนเป็นคนที่ก่อสร้างนะครับสร้างถนนไปยังที่ต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในองค์กรของกรมทางหลวงเนี่ยนะครับเราก็ ให้ความสำคัญกับด้านงานวิจัย พอสมควรทีเดียวนะครับเรามีสำนักวิเคราะห์วิจัยนะครับที่ดำเนินการทำการศึกษาหรือวิจัยงานที่เกี่ยวข้องกับงานทางนะครับ ในเบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของ งานวิจัยที่ คอย support ด้านการก่อสร้างนะครับแล้วก็ด้าน maintenance หรือบำรุงรักษานะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างวิธีการ บำรุงนะครับที่จะช่วยให้เราพัฒนางานให้ดีขึ้นนะครับ แต่สภาวะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความต้องการ ของคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับทางกรมทางหลวงเนี่ยนอกจากจะมีไฮเวย์หรือว่าทางหลวงแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็ พยายามมุ่งเน้นไปที่การพัฒนามอเตอร์เวย์ นะครับหรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับอย่างเช่นอาจจะคุ้นเคยกับ สาย 7 กับสาย 9 นะครับสาย 9 ก็คือวงแหวนตะวันด้านตะวันออกนะครับแล้วก็สาย 7 ก็คือกรุงเทพชลบุรีสายใหม่นะครับ ซึ่งมอเตอร์เวย์เนี่ยจะเป็นถนนที่มีมาตรฐานสูงนะครับจะเป็นลักษณะของ fully control access นะครับก็คือว่ามีการ เก็บเงินค่าผ่านทางนะครับมีการควบคุมการเข้าออกของยานพาหนะนะครับ การสัญจรใน มอเตอร์เวย์เนี่ยเป็นไปได้ อย่างสะดวกแล้วก็เร็วนะครับปลอดภัยนะครับ ทีนี้ถ้าจะเกี่ยวข้องกับธีมของวันนี้เนี่ยนะครับมอเตอร์เวย์เนี่ยจะเกี่ยวข้องเลยนะครับเนื่องจากจะช่วย support ในด้านการขนส่ง โลจิสติกนะครับ คือทางกรมทางหลวงเนี่ยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อไปรองรับระบบ โลจิสติกของประเทศนะครับในเชิงของผู้เป็น supply provider นะครับ ทีนี้ ถึงแม้เรามีสำนักวิเคราะห์วิจัย นะครับแต่ว่างานในเชิงของมอเตอร์เวย์เนี่ยเรายังขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือผู้รู้ทางด้านนี้นะครับเนื่องจากมอเตอร์เวย์เนี่ย มันจะมีประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาหลายอย่างนะครับอย่างเช่น คุณจะกำหนดค่าผ่านทางที่เหมาะสมได้อย่างไรนะครับ แล้วค่าผ่านทางนั้นเหมาะกับ มุมมองของใครบ้างนะครับ โอเคในทางรัฐบาลเนี่ยมองว่ายิ่งต่ำยิ่งดีนะครับแต่ถ้า ในมุมมองของผู้ ร่วมลงทุนหรือว่าเอกชนเนี่ยนะครับต่ำนี้ไม่ดีแน่ๆนะครับเพราะว่าเขาไปไม่รอดนะครับไม่สามารถอยู่รอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบนี้นะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้ยังต้องการมีการพัฒนามีการวิจัยกันหลายอย่างนะครับ แล้วก็เรื่อง ความไม่แน่นอนของการจราจรนะครับ เพราะว่าการให้สัมปทานกับเอกชนมาดำเนินโครงการมอเตอร์เวย์เนี่ย เอกชนเขา ต้องเห็นสภาพว่าในอนาคตเนี่ยการจราจรจะมากน้อยเพียงใดนะครับ เขาจะอยู่รอดไหมกับสภาวะเศรษฐกิจเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความไม่แน่นอนของการจราจรเนี่ยเรื่องของ modeling traffic modeling เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ ในส่วนของผมเองเนี่ย ผมก็ ตอนที่เรียน ปริญญาเอกนะครับกับดร.เชนนะครับก็ได้มีโอกาส ศึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีเลยก็ได้นำเสนอความคิดนะครับแนวคิดกับเรื่อง งานวิจัยที่จะมา support ด้านมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับกับทางกรมแล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีหลายโปรเจกต์แล้วที่กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับเพราะว่า เราเชื่อว่าการดำเนินการมอเตอร์เวย์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะครับต้องการศึกษาอีกหลายประเด็นนะครับ ก็ยังเห็น แสงสว่างแล้วนะครับแต่ก็กำลังต้องการคนอีกเยอะเหมือนกันนะครับในด้านของมอเตอร์เวย์โปรเจกต์ research นะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณดรกิตินะครับก็เป็นมุมมองในด้านของกรมทางหลวงนะครับซึ่งท่าน อยู่ในสำนักวางแผนนะครับเราจะเห็นว่าในด้านของการวางแผนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมอเตอร์เวย์ซึ่งจะเป็นยุทธศาสตร์หลักอันหนึ่งที่จะเซิร์ฟระบบโลจิสติกในประเทศไทยตรงนี้เนี่ยเราก็ยังขาดกำลังคนอยู่ในปัจจุบันนะครับนอกจากเรื่องกำลังคนองค์ความรู้ต่างๆก็ยังมีความจำเป็นอยู่เหมือนกันที่เราจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับเรามาฟัง อีกท่านหนึ่งนะครับท่านดร.สุรเชษฐ์นะครับท่านเป็นหัวหน้าแผนกวิจัยพัฒนาระบบจราจร ที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับเป็นอีกหนึ่ง ระบบนะครับก็คือระบบทางด่วนในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับทุกท่านก็คงคุ้นเคยกันดีนะครับหลายๆท่านก็ใช้บริการอยู่แทบจะทุกวันนะครับเรามาฟังท่านดูว่าความคิดเห็นต่อการวิจัยแล้วก็พัฒนาที่เกี่ยวข้องกับระบบ ทางพิเศษหรือว่าระบบทางด่วนของประเทศไทยนะครับจะเป็นยังไงบ้างขอเรียนเชิญท่านดร.สุรเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เกษม ในส่วนของการทางพิเศษนะครับก็ เรามุ่งเน้นความสำคัญในเรื่องวิจัยค่อนข้างมากในระยะหลังนี้นะฮะโดยมีวิสัยทัศน์ของท่านผู้ว่าทวีสินซึ่งท่านเพิ่งเกษียณไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย ท่านได้ตั้งสำนักใหม่ขึ้นมาคือเดิมเนี่ยงานวิจัยก็คือแฝงตัวอยู่ในองค์กรตามหน่วยงานสำนักอะไรต่างๆนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยคือดึงขึ้นมาเป็นสำนักวิจัยและพัฒนา ระบบทางพิเศษขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนเกตเวย์นะครับก็คือเราก็เปิดกว้างคือเรารู้ปัญหาภายในแต่ว่าคนภายในบางทีอาจจะแก้ไขไม่ได้เนื่องจาก อาจจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามไม่ทันหรือเราอาจจะไม่มีกำลังพอ ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือน gateway ว่าเราจะดึงคนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำได้นะครับ แล้วก็เราก็ให้ความสำคัญ อย่างเมื่อกี้ดรกิติก็บอกว่าอย่างกรมทางก็เน้นเรื่องการก่อสร้างบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าการทางพิเศษด้วยความที่เราอยู่ในเมืองการขยาย network ค่อนข้างยากเราก็มุ่งเน้นตอนนี้เนี่ยนโยบายสำคัญอันดับหนึ่งของเราเนี่ยคือมุ่งเน้นการพัฒนาด้าน ITS นะฮะ เราจะทำเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะทำโลจิสติกหรือว่าเวลาคุณเดินทางก่อนจะขึ้นทางด่วนคุณก็อยากรู้ว่ารถติดมากไหมถ้าติดจะได้ไม่ขึ้น หรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นอะไรเงี้ยฮะหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะอาจจะทำเป็นเรื่องของ travel time estimation หรือว่าอะไรพวกนี้ คือเราจะมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาระบบการบริหารจัดการทางพิเศษ นะครับผมในส่วนของ How research can help ได้อย่างไรก็เมื่อกี้ท่านดรมารีก็พูดถึงสกวนะครับผมก็ไปประชุมกับท่านมารีมา ในจุดหนึ่งที่ผมฝากไปทางสกวแล้วก็ทางสภาพัฒน์แล้วก็ทาง TDI เนี่ยก็คือ ถ้าเราจะให้ research เข้ามามีส่วนร่วมจริงๆเนี่ยก็คือจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างตัวอย่างการทางพิเศษก็คือเรามีสำนักวิจัยที่จะรู้แล้วก็จับแพะมาชนแกะอะไรอย่างนี้ได้ว่าคุณมีความสามารถด้านนี้เรามีปัญหาอย่างนี้เราจะจูนกันให้ติดยังไง ในส่วนของสกวซึ่งเป็นหน่วยงานหลักวิจัยเนี่ย การที่เขาจะให้ทุนวิจัยก็อย่า ผมขอให้เขาแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งคืองานวิจัยไปสู่ดวงดาว อย่างที่เมื่อวานผมเรียนนะเหมือนเราจะไป โลกพระจันทร์เนี่ยเราต้องมีงานวิจัยมาต่อยอดต่อยอดต่อยอด อีกงานวิจัยเนี่ยคือวิจัยมุ่งสู่ปฏิบัติ คือเรารู้ปัญหา รัฐบาลมีนโยบายอย่างนี้ เราจะทำวิจัยอย่างไร เพื่อมา support ปัญหาตรงนั้น ตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างสภาพัฒน์ให้นโยบายมาว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเปิดเสรีอาเซียนมีรถบรรทุกอะไรเข้ามามาก มีโครงการจะทำจุดพักรถต่างๆ ทั่วประเทศ อันนี้คือเป็นตัวอย่างหนึ่งจะทำจุดพักรถ งั้นสกวตั้งเป้ามาเลย ถ้าเกิด research งานวิจัยชิ้นไหนที่จะมา support เรื่องนี้ได้ เรื่อง location เรื่อง sizing เรื่องอะไรต่างๆ หรือว่ามีใช้โมเดลมาคำนวณหาอะไรเงี้ยครับผมก็คือให้มุ่งเน้นเป็นประเด็นประเด็นไปเพื่อที่ตรงเนี้ย เราจะได้ bridge the gap ให้มันง่ายขึ้น แต่งานวิจัยในส่วนที่สองงานวิจัยลักษณะที่ผมเรียกว่าไปสู่ดวงดาวก็ยังสำคัญอยู่ แต่ว่าเราต้องแบ่งงบวิจัยให้ชัดเจนว่าวิจัยเพื่อตอบโจทย์ในปัจจุบันสนองนโยบายของรัฐกับวิจัยในทางวิชาการ ซึ่งเอาไปเขียนผลงานต่างประเทศอะไรได้นะครับผม ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ
ขอบพระคุณครับดร.สุรเชษฐ์ครับ เราจะทราบว่าอย่างของการทางพิเศษนะครับก็มีการตั้งหน่วยขึ้นมาโดยเฉพาะเลยเพื่อมุ่งเน้นในด้านของการวิจัยนะครับเราจะเห็นว่าจากที่ได้รับฟังในเบื้องต้นจากท่านวิทยากรทั้ง4ท่านนะครับ3หน่วยงานหลักเนี่ยเราจะพบว่าทุกหน่วยงานล้วนแต่ให้ความสำคัญกับด้านของการวิจัยและพัฒนาทั้งสิ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในมุมมองของคนทั่วๆไปนะครับเขาก็ยังคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ท่านดร.มารี กล่าวไว้เบื้องต้นคืองานวิจัยของเราเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ทำแล้วสุดท้ายไปขึ้นหิ้งสุดท้ายเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้นำมาใช้งานหรือว่าไม่ได้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมอย่างแท้จริงนะครับตรงนี้นี่ผมขออนุญาตเรียนถามดร.มารีนะครับว่าปัญหาอุปสรรคที่แท้จริงของการที่งานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นหิ้งมันไม่สามารถนำไปต่อยอดหรือเอาไปใช้ทำงานใช้ในการวางแผนใช้ในการปฏิบัติการได้จริงในอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ถ้าจะถามจากไอ้สาเหตุตัวนี้นะคะคือลักษณะงานศึกษาวิจัยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสองแบบ คืองานที่เป็นลักษณะของ abstract ก็คืองานลักษณะของที่ว่าเป็นพรรณนาโวหารกับงานของลักษณะของการ analysis ตัวนี้นะคะเป็นการวิเคราะห์ไปเลยตัวนั้นนะคะ พอลักษณะถ้าเป็นงานของเชิง analysis เนี่ยเราจะหยิบมาใช้หน่วยงานเนี่ยจะหยิบมาใช้เลยนะคะส่วนใหญ่ อันนี้ไม่ได้ against มหาลัยนะคะงานของมหาลัยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานเชิง abstract นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามหาลัยเนี่ย เวลางบวิจัยเนี่ยมันน้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้มัน cover field ทุก field ทุกอย่างเนี่ยมันลำบาก แต่ลักษณะงานของเวลาที่เราเรียกงานของที่ปรึกษาว่างานวิจัยเหมือนกันแต่กรณีของที่ปรึกษาเนี่ยงบประมาณมันจะค่อนข้างเยอะเพราะอะไรเพราะลักษณะของงานของที่ปรึกษาเนี่ยเราจะต้องไปต่อยอดนะคะต่อยอดก็คือว่าหลังจากเสร็จการศึกษาแล้วเนี่ยเราเอาตัวนี้ชูดเข้าในเรื่องของการเสนอของงบประมาณนะคะทำไมเราเสนอของงบประมาณได้ ดิฉันก็เคยชี้แจงในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการ คมนาคมของรัฐสภาของวุฒิสภาเหมือนกันเขาก็ถามนะคะว่าสนข.เนี่ยมีความรู้อะไรถึงไปศึกษาเรื่องเส้นทางรถไฟฟ้า ลักษณะอย่างนี้นะคะ บอกว่าดิฉันก็ตอบไปว่าแล้วถ้ารฟม.เขาศึกษาเองเนี่ย คุณเชื่อเขาไหมล่ะ ใช่ไหมคะเพราะทุกคนมองหน่วยงานศึกษาเนี่ยมันก็ต้องการโครงการต้องการมาทำใช่ไหมคะคราวนี้ลักษณะอันนี้เนี่ยหนึ่งมันเป็นลักษณะของตัวกลางหน่วยงานนโยบายและแผนตัวนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของตัวกลางที่สามารถสร้างความเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะคะตัวนี้ แล้วก็ก่อนที่จะ launch ไอ้พวกนี้ไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารฟม.ขอโครงการมาแล้วเนี่ยมันได้หมดทุกโครงการนะคะเขาก็ต้องถามสำนักงบประมาณเองเนี่ยจะมีการประชุมในระดับของกระทรวงแล้วก็ถามความเห็นถามอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ว่ามันนี้แค่ไหนเราจัด priority อย่างไรนะคะตัวนี้พวกนี้เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยงบประมาณของประเทศมันมีจำกัด มันไม่ใช่ว่ามีให้กระทรวงคมนาคมปีหนึ่ง 30%ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราต้องเจียดให้ในเรื่องของสาธารณสุขในเรื่องสังคม ในเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยงบประมาณจะเกลี่ยกัน แต่ทุกคนอยากมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเพราะว่างบประมาณมันเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการตรวจสอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของงานวิจัยที่ทำโดยที่ปรึกษาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ cover field ทั้งหมดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องสังคม เศรษฐกิจ การมีส่วนร่วมของชุมชน อันนี้สำคัญมาก ถ้าอาจารย์สังเกตงานศึกษาในมหาลัยนะคะ อาจารย์จะไม่มีงานที่เรื่องของการรับรู้ของชุมชนเลย เราไปศึกษาโดยเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้การศึกษาเนี่ยชุมชนเขารับได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมงานของงานวิจัยในลักษณะของตัวพวก educate ตัวพวกinstitution ต่างๆ พวกนี้มันถึงเป็นงานขึ้นหิ้งตัวนี้ แต่งานขึ้นหิ้งตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ในเรื่องของการสร้างแนวคิด นะคะงานพวก abstract เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการสร้างแนวคิด การที่จะนำแนวคิดไปต่อยอดเนี่ยมันจะต้องอ่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของไอ้ตัวพวกมันจะเป็น combination แต่พี่ก็เห็นด้วยกับของทางทั้งสกวทั้งวชตัวนี้นะคะว่าเขาพยายาม build up งานพวกนี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดลักษณะรูปธรรมมากขึ้น แล้วก็เราก็ต้องการส่งเสริมเรื่องของสถาบันการศึกษาที่เข้ามาทำงานวิจัยนะคะแต่ตัวสถาบันการศึกษาเองเนี่ยอาจารย์จะต้องไม่จำกัดกรอบตัวเอง อย่างของคณะวิศวะเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องไปพ่วงอยู่กับคณะพัฒนาสังคม ไปพ่วงกับเรื่องของคณะสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะคะเพื่อให้งานมัน cover field ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมิติเชิงบูรณาการที่ตัวมหาลัยเองเนี่ยสามารถจะปรับงานวิจัยของตัวเองเพื่อเพิ่มคุณภาพงาน แล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับได้อะค่ะ
ขอบพระคุณครับคำถามต่อเนื่องนะครับขออนุญาตเรียนถามดรพิเชษฐ์นะครับ ในด้านของกระบวนการวางแผนเรื่องของรถไฟฟ้านะครับเมื่อสักครู่เราได้ทราบกันแล้วว่ามันจำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่ามีความรู้ด้านเดียวสามารถที่จะสร้างรถไฟฟ้าได้สายหนึ่งนะครับในกระบวนการที่เราจะบูรณาการองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับเรามีศาสตร์อยู่ต่างๆมากมายที่จะประกอบกันเป็นระบบขนส่งสักระบบหนึ่งตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับดรพิเชษฐ์คิดว่าสถานะของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอหรือยังถ้ายังไม่ดีเนี่ยมีประเด็นไหนที่ควรจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับ
ผมอยากจะ ให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ นักวิจัยเรามักชอบบ่นว่าประเทศไทย มีงบประมาณน้อยสนับสนุนด้านงานวิจัยน้อย แต่เราไปมุ่งงานวิจัยที่ถามว่ามันเอามาใช้สำหรับ practical ได้หรือเปล่าต่างหาก จริงๆโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมเรียนให้ ท่านผู้ฟังทุกท่านทราบเมื่อกี้นะครับ ว่ากว่าเราจะสร้างรถไฟฟ้าขึ้นมาเส้นหนึ่งมันมี process ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ หลายคนคนไทยเราชอบบ่นว่าเฮ้ยงาน research เราเนี่ยให้ตังค์น้อย ไม่ผมอยากจะเรียนว่าไม่จริง งาน research เหล่านั้นเนี่ยที่ทางสนข.เราสัมผัสกันมาเนี่ย งาน study และดีไซน์เนี่ยโครงการรถไฟฟ้าโครงการหนึ่ง200 กว่าล้าน งานก่อสร้างโครงการหนึ่งเป็นหมื่นล้าน ถามว่า research พวกนั้นมาเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องแน่นอนครับ อย่างงานเจาะดินเวลาเกิดปัญหา หรืองานออกแบบที่เราออกแบบ รถไฟฟ้าบริเวณบางปิ้งหรือบางปูที่สมุทรปราการที่มีไอทะเลขึ้นมามากมาย ก็ต้องอาศัยความรู้การ ก่อสร้างเทคโนโลยีการก่อสร้าง คอนกรีตกันไอทะเล เพื่อป้องกันโครงสร้างเหล็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบการณ์ที่เราสร้างสุวรรณภูมิ มา บริษัทดีไซน์จากเยอรมันกับอเมริกันคำนวณ load โครงสร้างหลังคาผิด ก็ต้องอาศัยบริษัทของอาจารย์อรุณชัยเสรีนี่แหละ มาตรวจสอบว่าเฮ้ยเขาตรวจสอบเขาใส่ load ผิดจริง ๆ เหล่านี้คืองานวิจัยหรือองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ถูก apply ไปใช้จริง แล้วก็มีเม็ดเงินในตลาดจริง ๆ นะครับ ผมกลับมาอีก 2-3 ประเด็น กลับเข้ามา scope ง่ายๆ สั้นๆ ยกตัวอย่างเล็กๆ ให้เห็น อย่างที่สนข.กำลังออกแบบทางรถไฟระบบรถไฟทางคู่ ช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร 163 กิโลเมตรทำไมเราต้องเลือกตรงนี้เป็น priority เพราะว่าเนื่องจากขบวนรถสายใต้ ทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยมันจะมาสวนกัน คือ ทาง track ทางรถไฟปัจจุบันเราเป็น single track อยู่ นะครับ พอรถจะมาสวนกันที่ section นี้มันก็สวนกันไม่ได้ก็ต้องรอหลีก ช่วงตี 2ถึงตี 3เนี่ย